บางคนน่ะเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยร้อนขนาดที่ต้องพบแพทย์ต้องกินยาเขาใช้เวลาในการเปลี่ยนความเชื่อเนี้ย3 เดือนก็หาย
แล้วถ้าความเชื่อของเราอ่ะมันเชื่อมาเป็น10 20ปีตั้งแต่เกิดทั้งเห็นทั้งอะไรต่างๆมันจะเปลี่ยนได้ภายในแบบไม่กี่วันไม่กี่เดือนได้
ครูคงจะบอกไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนได้ในทันทีอันนี้คงไม่จริงแต่เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้แน่นอนพลังของความตั้งใจมีพลังมากกว่าความไม่ตั้งใจเสมอแล้วเคยได้ยินไหมธรรมะย่อมชนะอธรรมเนี่ยมันจริงยังไงรู้ไหมเวลาสังเกตตัวเองไหมเวลาที่เราทำอะไรที่มันไม่ดีเราจะมีความรู้สึกผิดแล้วเราจะไม่ชอบตัวเองนั่นแปลว่าจิตเราอ่ะมันพยายามเบรกให้เราแล้วด้วยนะแต่ถ้าเราทำอะไรที่ดีจิตมันจะโอ้ปิติยินดีใช่ไหมคะแล้วลองคิดดูสิในอดีตที่เราเชื่อผิดๆมาจิตเรามันช่วยเบรกเราอยู่ระดับหนึ่งแล้วแต่อันนั้นมันคือเรารับมาแบบ พลั้งเผลออะรับมาแบบไม่ได้ตั้งใจแล้ววันนี้ถ้าเราตั้งใจล่ะตั้งใจที่จะเปลี่ยนนะอย่างตัวครูเนี่ยครูใช้เวลาประมาณ30 ปีเลยนะ กับการที่มีความเชื่อเรื่องความรักที่ไม่ work แต่ครูตั้งใจในการที่จะมองความรักในมุมมองใหม่เลือกที่จะเปลี่ยนความเชื่อที่มัน support ชีวิตของเรา support เป้าหมายของเราครูใช้เวลาแค่ประมาณปีเดียวเองครูได้ผลลัพธ์ของชีวิตที่คุ้มค่ามากเลยครูจะไม่บอกหรอกว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะโอ้ยเปลี่ยนวันนี้ได้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอลองนึกถึงสภาพคนแบบว่ายน้ำว่ายไปงั้นกับคนที่ตั้งใจว่ายน้ำและมีเป้าหมายอย่างชัดเจนและมี skill ท่าว่ายที่ถูกต้อง ใครจะไปได้เร็วกว่ากัน ก็มาดิก็มาดิครับความเชื่อเก่ามาดิครับ แล้วสิ่งที่เจ๋งคือในคลาสเนี้ยคลาส Find Your Hidden Block Unlock Your Success คือเราจะมาหาไอ้ตัวบล็อกเนี่ยที่มันซ่อนในตัวเราอยู่แล้วเราจะได้ไปรู้ในทุกมิติเลยว่าในแต่ละมิติเรามีอะไรบล็อกบ้างเช่นอย่างสมมติลดความอ้วนลดไม่ได้สักทีคุณอาจจะมีความเชื่อลึกๆว่าฉันเป็นคนอ้วนง่าย ฉันแค่หายใจก็อ้วนแล้ว การที่คุณพูดซ้ำๆแบบนี้คุณจะทำให้ร่างกายของคุณรับคำสั่งแบบซื่อสัตย์มากให้คุณเป็นคนที่มีระบบการย่อยที่แย่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นพอเวลาที่เราเชื่อแบบนี้ปุ๊บเราก็จะกินอะไรก็ได้แหละมันก็ย่อยไม่ได้อยู่ดีงั้นเลือกกินของแย่ๆไปเลยก็เลยยิ่งทำให้เราอ้วนเป็นวงจรอุบาทเข้าไปกันใหญ่ ทุกอย่างเลย การงานเฮ้ยทำไมเราโตได้แค่นี้การเงินทำไมเราเป็นหนี้ตลอดเวลาเราไปเจออะไรมาสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆสื่อต่างๆที่เรารับมาเราจะต้องเอาของพวกนี้เคลียร์ออกให้หมดแล้วใส่สิ่งที่มันใช่สำหรับชีวิตเราเข้าไปสิ่งที่มันไม่ทำให้ชีวิตเราหรือคนอื่นเดือดร้อนนะแต่ทำให้เราเติบโตกลับเข้าไปในคลาสนี้ครูก็เลยเน้นในเรื่องของการทำงานกับความเชื่ออย่างเดียวนักเรียนเก่าที่เคยเรียนมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาทำในมิติอื่นๆเพราะเวลาที่เรียนกับครูเราก็จะเรียนหนึ่งครั้งก็ทำหนึ่งมิติทำหนึ่งเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมคะคลาสนี้จะเน้นการปฏิบัติเรื่องของการหา หาสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรานะคะครูจะมีชุดคำถามที่ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรามี limit เฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเรามี limit เรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะแทนมันไปด้วยความเชื่อใหม่แล้วก็หลักในการที่จะทำให้เราสร้างความเชื่อใหม่ได้อย่างยาวนานและต่อเนื่องจนกว่าจะเปลี่ยนได้บางคนไม่จำเป็นจะต้องถึงปีนะบางคนน่ะอย่างเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยเขาใช้เวลาในการเปลี่ยนความเชื่อเนี้ย3 เดือนก็หายร้อนขนาดที่ต้องพบแพทย์ต้องกินยาก็สามารถเปลี่ยนได้ ฉะนั้นนะคะครูเลยอยากให้ทุกคนมาเจอกันในคลาสนี้